ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยเปิ้ลเอาตาเนี่ยนะ
ครับ ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ปริญญาภาพยนตร์สวัสดีท่านผู้ชมครับที่เข้ามารับชมครับ วันนี้มาดูปริญญาแห่ เทียนเข้าพรรษาครับ เป็นงานบุญครับปริญญาวันนี้จัด
แห่รถไฟ
ไรพี่เจทำอะไรนี่
ใส่น้ำมันครับ
เอานึกว่าดูดน้ำมันออกเอ๊ะปกติดูดออกนะนี่ นี่ใส่น้ำมัน
ครับ
นะครับมาดูปริญญา นี่ฮะ เทียนพรรษาของปริญญาภาพยนตร์ครับสายบุญอยู่แล้วครับนะคุณพ่อ สวัสดีครับผู้จัดการ
ไอ้ดอกเนี่ย
สวัสดีเจ
ไว้
เอาสวัสดีเอาโอ้ยเอานะแต่เรายิงไปเดิม
อันนี้ไม่ใช้
อ่านี่ไม่ใช่ อันนี้เป็นของ
ตู้ใหม่ดอกใหม่
ดอกใหม่อันนี้ของใครของ
มีไร มีไร
ของใครพี่แวะ
แจ็ค
แจ็คครับ
ของแจ็คอ๋อดอกยี่สิบเอ็ด
ไม่ได้
ของแจ็ค
โคตรหนักเลยเป็น
ในวันนี้ได้ข่าวว่าลองตัวใหม่ใช่ไหม
ให้ตีดูครับ
นะครับ
ครับตัวนี้ ของแจ็คครับ
อ๋อ ของแจ็ค นี่ฮะตราแจ็คดอกยี่สิบเอ็ดครับ
ตราแจ็ค
โลโก้แจ็ค
โลโลโก้แจ็ค
พันแปด
พันห้า
แม้พูดตราเหมือนกับปลากระป๋องเลยนะนี่แอดมินเออเคยกิน
น้ำปลาตราช้างครับ
<laughs> นี่ฮะโลโก้ของแจ็ค เป็นลำโพงแจ็คนี่เป็นเครื่องปั่นไฟกิโลครับนี่
อันนี้
พี่แป๊ะกิโลครับ
เก้า แปด
แปดแปดโล แปดโลไหนดูของใหม่ ไหนพีเอสตัวไหน
อันนี้อันนี้สี่แวนเนี่ย
นี่นี่ของใหม่ครับเสริมทัพของปรินวันนี้ได้ลองเลยใช่ไหมครับไม่เคยลอง
ยัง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 งานแรกกำลังครับกำลัง
งานแรก
ครับงานแรก
งานแรกนี่คือได้เฮบ้านเฮเลย อ๋อ งานบุญร่วมด้วยช่วยกัน
แห่ช้างเข้าวัดแห่เทียน
โอ้ ช้างเข้าวัด เนี่ยฝากช่องอ่ะพี่แซฟช่องอะไรนะ
ชีวิตคนชนบทครับผมฝากฝากด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
ชีวิตคนชน ครับเป็น ช่องใหม่ครับฝาก เอฟ ซี ปริญญาภาพยนตร์ด้วยนี่ถ่ายปริญญาได้กี่ นี่แหละ
จากปริญญาได้สี่ห้าคลิปหกคลิปมั้งครับผม
ได้สี่ห้าคลิปอ๋อวันนี้ก็จะถ่ายด้วย
ครับวันนี้เดี๋ยวจะลงวันนี้วันนี้รถเครื่องเสียงเยอะครับวันนี้
ครับเออจะลอง โอ้เยอะครับ
ครับวันนี้รถเครื่องเสียงเยอะ
ครับโอ้ ดูครับของปริญญาคุมพลังของปริญญาอยู่ข้างในกลัวฝนครับวันนี้บรรยากาศไม่ค่อยดีเออแต่เจี๊ยนะไม่เอาวังโปน
เรียนเลยครับ
อ่า อืมครับวันนี้กลาง ข้างหน้าพี่ไปเอา
งานมือดีกว่า งานมือ
สามใบบ่ สามใบหกดอกใช่ไหม สามใบหกดอก ครับข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังใบหนึ่งสองดอกครับ เออสนอมนะ มือเจ้า นี่ฮะ เอานะใส่หมดยังครับของใหม่นี่เหลือแต่
ยังเหลือ
ไหน
เหลือสี่ดอก
เอออยู่ข้างล่าง เป็นดอกใหม่ที่ปริญญาเอามาแปดดอกเสริมทับครับ ปริญญาเดี๋ยวดูดอกดอกตัวใหม่
ยี่ห้อยี่ห้อดอกหนึ่ง
ไหนพี่เอส ของของแจ็คครับ
แจ็คเลยนะ
นี่แหละเบสจานเกาหนังครับ
ไหนตัวไหนพี่เป๊ะ ตัวใหม่นี่จะลงกลางกลางจอใช่ไหมครับ นี่รับบ้าเหรอ
ว่าเบสเขาบอกว่าเบส
ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ว เสริมทับครับปริญญา อ๋อตัวนี้จะเอาลงเป็นกลางตรงกลางจอ มาใหม่แล้วครับปริญญาขยับแล้วครับ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับใหญ่ขึ้น ไม่ใช่เล็กลงนะครับ
ปั่นไฟใช่ไหมครับร้อนปั่นไฟแล้ว
เดือดร้อนปั่นไฟเลยครับ
อันเล็กๆเราไม่ได้บังไฟล่าสุดเลย
ดูบรรยากาศครับ นี่นี่ยังยังไม่ลองเหรอพี่เป๊ะ ยังไม่ลองใช่ไหมครับ ก็ยังไม่ลอง อ๋อครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมครับที่เข้ามารับชมครับคลิปสั้นๆครับ ครับฝากติดตามผลงานของปริญญาด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เราดูเรื่อง